โชคชะตา ใหญ่ถึงแกล้งเย็นช้าเกินไปเกินใจอดทน ใหญ่ถึงแกล้งจงใจทำลายให้ล้มให้แพ้กี่หน ไม่ให้หลุด พ้นไป ทุกกระหน่ำ ให้ต้องย่ำบนทางที่โรยด้วยความโหดร้าย ทำได้แค่ประคองตัวเองให้เดินต่อไว้ ฝ่าฟันไป ให้ถึงวัน นั้น เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวันใหม่ ที่ไขว่คว้ามาเนิ่นนานให้ปิดฉากความร้าวรานให้ฉัน หา เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปอย่างใจต้องการขอแค่มีชีวิตใหม่ ที่ไขว่คว้ามาเนิ่นนาน ข้ามผ่านความทรมานจากนี้จนตาย
ลมหนาวมาแล้วจ้า ชวนคนที่คุณรักและครอบครัว มาเติมความสุขส่งท้ายปลายปีกันที่พลีโมเพียซ่าเขาใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมหมู่บ้านโบราณอายุกว่า 500 ปี ในแคว้นทัสคานีประเทศอิตาลี พร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยผืนป่าเขาใหญ่ และตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 คุณจะได้พบกับงานอีเวนต์สุดพิเศษ Everlasting Holiday X Beeps Penthouse งานที่ได้collab กับศิลปินชื่อดัง Beeps Penthouse มาพร้อมสินค้าสุด Exclusive ที่ออกแบบโดยศิลปิน บอกเลยว่าหาซื้อได้เฉพาะงานนี้เท่านั้น เต็มอิ่มกับตลาด food truck ร้านค้าต่างๆ และเพลิดเพลินไปกับการเดินชม Installation Art ไปจนถึงสัมผัสความน่ารักของเหล่าปุกปุย น้องแกะเมริโน อัลปาก้า และดองกี้ งานเปิดเข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม บัตรราคาพิเศษ 100 บาท พร้อมรับความฟินไปเลย 2 ต่อ ฟินต่อที่ 1 คูปองให้อาหารสัตว์ฟรี 1 ใบ ฟินต่อที่ 2 คูปองแลกส่วนลด 10% สำหรับทุกร้านค้าและร้านอาหารภายในงาน ติดตามรายละเอียดและข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook IG Primo Piazza หรือโทร 081 922 9000 แล้วพบกันนะ
จันเอ็งฟื้นแล้วเหรอ ข้าเนี่ยเป็นห่วงเอ็งแทบแย่ได้แต่คิดว่า ถ้าเอ็งเป็นอะไรไปจริงๆอะ ลูกๆเอ็งจะอยู่ยังไง ฝากลูกๆด้วย จันเอ้ย ถ้าเอ็งจนปัญญาจริงๆอะ ข้าว่า เอ็งไปทำงานกับเศรษฐีคงเถอะ
หายไปไหนมาทั้งวัน บ้านช่องกว่าจะกลับ
หนิง ทำการบ้านหรือยังลูก
ยังค่ะคุณพ่อ
อ๋อถ้าอย่างนั้น
นี่ฉันพูดกับพี่อยู่นะ สนใจฉันบ้างสิ
เดี๋ยวหนิงเอาการบ้านไปทำในบ้านนะ เดี๋ยวพ่อไปช่วย ไป มีอะไร
ฉันถามว่าพี่ไปไหนมา
ทำงาน
แต่ฉันไปที่อำเภอ แต่ไม่เจอพี่
งานของพี่คือต้องออกไปเยี่ยมชาวบ้าน ไม่ได้นั่งประจำอยู่ที่อำเภอตลอดเวลา
อย่าให้รู้นะ ว่าแอบไปหาอีจัน ฉันไม่ปล่อยไว้แน่
แม่นกกาว่าวเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็นึกหลงรัก คิดว่าเป็นลูกในอุทร เอ เอ อืมอืม อืมอืม
เรื่องมังจงหรือจะกินไปยังไม่มีเลยอ่ะแล้วจะเลี้ยงหลังไว้อะไรยังไง
อย่าเอาลูกฉันไปนะ อย่า
จะไม่ไหลหรอกเอามา
ลูกฉันไปไหน เอาลูกฉันมา
ลิงเนอะ โอ้บอกให้ปล่อยมือเอาหลังว่าคืนมา
ฉันไม่ให้ เอาลูกฉันมาเดี๋ยวนี้นะเอาลูกฉันคืนมา เอาลูกฉันคืนมา ลูกฉัน เอาลูกฉันคืนมา
จัน
ยิง
จัน
ยิง
ฉันเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
ลูกฉัน ลูก ของฉันก็เอาลูกฉันไปแล้วอ่ะยิง ก็เอาลูกฉันไป
จัน
พี่ละเมอถึงใครอ่ะ พี่ละเมอถึงอีจันใช่ไหม พี่คิดถึงมัน ตอนที่นอนอยู่กับฉันเนี่ยนะ ใช่ไหมฉันถามว่าใช่ไหม
โอ้ย
พี่ละเมอคิดถึงอีจันใช่ไหม้ใช่ไหม
โอ ย ดาว
ฉันถามว่าใช่ไหม
นี่
นี่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เมื่อกลางวันน่ะ พี่ไปแอบเจอมันมาใช่ไหม พี่ยังไม่อิ่ม ยังไม่พออีกเหรอ ถึงตกดึกต้องมานั่งละเมอถึงมันน่ะฮะ ฮะ
โอ๊ย ดาวพอแล้วพี่บอกให้พอไงนี่เดี๋ยวลูกตื่น
ไม่ ฉันจะพูด จนกว่าพี่จะจำได้สักที ว่าไอ้จันเป็นคนทิ้งพี่ไปมีผัวใหม่ ส่วนฉัน คือคนที่ดูแลพี่ นี่
โอ้ย
ฉันอีดาวคือเมียพี่ไม่ใช่อีจันได้ยินไหมได้ยินไหม
พอแล้ว
ได้ยินไหม
ดาวโถ่ย
ฉันเป็นเมียพี่อีดาวคนนี้เป็นเมียพี่ได้ยินไหม
เฮ้ย
ผัวหรือยัง พี่บังคับฉัน ให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ จัน คุณหมอคะ คุณหมอคะ คุณหมอคะวัดชีพจรได้ต่ำมากเลยค่ะ
เตรียมยาคนไข้ด้วย
ได้ค่ะ
จับแขนเอาไว้ จับแขนไว้ คุณเป็นญาติคนไข้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
คนไข้มีไข้ขึ้นสูง จนเกือบช็อกนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
คุณหมอ ช่วยแม่จันด้วยนะจ๊ะ จะส่งแม่จันไปรักษาที่ไหนก็ได้
หมอพยายามเต็มที่แล้วครับ เราต้องส่งคนไข้ไปอยู่โรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่พร้อมกว่านี้ แต่ว่า
อะไรเหรอจ๊ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายครับ
แม่ทำอะไรคะ หอมหอม
วันนี้แม่ทำแกงเขียวหวานของโปรดคุณพ่อจ้ะ
ว่าแกงเขียวหวานเผ็ดหนูกินไม่ค่อยเป็น
นี่ไง แม่ทำหมูทอดไปให้ลูกแล้วจ้ะ
โอ้โห มีหมูทอดด้วย
อ่ะนี่ ไปอาบน้ำล้างมือให้เรียบร้อยเลยแล้วค่อยมากินข้าวด้วยกัน
ค่ะแม่
พี่ยิ่ง ฉันรู้นะ ว่าเมื่อคืนฉันทำตัวไม่ดีกับพี่ ฉันขอโทษนะ พี่ยิ่งให้อภัยฉันเถอะนะ ที่ฉันทำไปอ่ะ ก็เพราะว่าฉันอยากให้พี่เห็นใจฉันบ้าง ว่าฉันน่ะ เป็นคนที่รักพี่ นี่ วันนี้ฉันทำแกงเขียวหวานไก่ของโปรดพี่ด้วยนะ ฉันอุตส่าห์ไปให้แม่สอนเพื่อมาทำให้พี่กินน่ะ ไปจ้ะ ไปกินข้าวกัน นี่จ้ะ นี่ฝีมือฉันเองเลยนะ
อย่าคิดมากเลยนะดาว พี่ไม่เคยคิดโกรธดาวเลย ดาวยังเป็นเหมือนน้องพี่เสมอ
เผ็ดนะจ๊ะพี่ยิ่ง นี่จ้ะน้ำใบเตยจ้ะพี่ยิ่ง ขอโทษนะจ๊ะพอดีมือใหม่ฉันอาจจะใส่พริกเยอะไปนิดนึง
แต่อร่อยนะ
ทานเยอะๆนะจ๊ะพี่ยิ่ง เผ็ดแล้วจ้ะพี่ยิ่งเหงื่อแตกหมดแล้วอ่ะ นี่จ้ะ แท้นี่จ้ะ ทานแกงนี้บ้างนะ พี่ยิ่ง พี่ยิ่งเป็นอะไรไปจ๊ะ ทำไมดูหน้าแดงๆ
พี่รู้สึกแปลกๆ
แปลกยังไงเหรอจ๊ะยิ่ง
จัน นี่ จันจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่จ้ะ จันมาหายิ่งแล้วไงจ๊ะ
ยิ่งคิดถึงจันใจแทบขาด
จันอยากให้ยิ่งกอดจัน จันรักยิ่งนะ
ดาว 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 มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
แหมพี่ยิ่ง กินอยู่กับปากอย่าอยู่กับท้อง ยังจะมาถามอีก
เฮ้ย ดาว คือ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
พี่ยิ่ง เราเป็นผัวเมียกันแล้ว ฉันก็ทำหน้าที่เมียให้พี่ พี่ไม่เห็นจำเป็นต้องขอโทษฉันเลยอ่ะ พี่ยิ่ง ฉันรักพี่ยิ่งนะ รักมาก แล้วก็รักมานานแล้วด้วยอ่ะ ฉันรู้นะ ว่าฉันสู้จันไม่ได้อะ แต่ฉันขอแค่ พี่หันมามองเมียคนนี้บ้าง จะได้ไหมจ๊ะ
พี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวไปทำงานสาย
ในที่สุด พี่ก็หนีฉันไม่พ้น
จัน เอ็งเป็นยังไงบ้าง
พี่สุด
ใช่ข้าเอง
ที่นี่ที่ไหนอะ ใช่อนามัยหรือเปล่า
โอ้ยจันเอ้ย ข้านี่นะกลัวเองตายมากๆ เพราะจู่ๆอ่ะเองก็ชักตาค้าง จนหมอเนี่ยบอกเขาว่าต้องส่งเองมารักษาที่โรงหมอในจังหวัด เพราะเองเป็นปอดอะไรนี่ล่ะ อย่าเพิ่งลุกนอนพักก่อน
แล้วลูกๆฉันล่ะ
เองนะไม่ต้องเป็นห่วง เพราะคุณนายแม้น่ะเขาอาสามาช่วยดูลูกๆของเองให้ เพราะเขาน่ะสงสารเองสงสารเด็กๆค่าหมอนะเขาก็ดูแลให้
ฉันเกรงใจคุณนายแมน
โอ้ยเองไม่ต้องเกรงใจหรอก รักษาตัวเองนะให้หายไวๆจะได้กลับไปอยู่กับไอ้พวกนั้น มันคงจะดีใจอะที่แม่กลับบ้าน
ขอบใจพี่สุดนะ ถ้าไม่ได้พี่สุดนะ ฉันคงแย่
นอนพักซะนะเองน่ะ จะมาบอกน้ำตาตื้นอะไรกันตอนนี้ล่ะ เอ้า นอนนอน พักเยอะ
ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกินลูกมีเยอะแยะ <laughs> อันนี้อ่ะถือไว้ลูกโอเคโอ้ยังไงอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูกอร่อยเลยใช่ไหมคะอร่อยไหมคะอร่อยครับอ่ะงั้นกินเยอะๆลูกอ่ะ
แม่ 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 แม่
ไม่ใช่
แม่จันกลับมาแล้ว เข้ามานั่งพักก่อนอะเด็กๆให้แม่นั่งพักก่อนลูกมา แม่จันค่อยๆนะค่อยๆมาลูกมา นั่ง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 
มาลูก ว่าไงลูก คุณนายฉันต้องขอบใจคุณนายมากเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยดูแลลูกๆ
ฉันก็รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆพวกนี้เหมือนลูกเหมือนหลานฉันนั่นแหละแม่จัน มันถูกชะตากันน่ะ อายุอานามก็ไล่ๆกับลูกของฉันเลย อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็อดสงสารไม่ได้ เวลาที่เด็กๆพวกนี้ร้องไห้กระจองงองแง เพราะหาแม่ไม่เจอนะ แม่จันกลับมาก็ดีแล้วนะ เจ้าพวกนี้จะได้นอนหลับสนิทสักทีไม่ต้องตื่นดึกๆขึ้นมาร้องไห้หาแม่อีก
คุณนาย ฉันไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณคุณนายครั้งนี้ยังไงอ่ะ
แม่จันบุญคุณอะไรกัน ฉันรักแม่จันเหมือนรักน้องของฉันคนหนึ่ง แม่จันไปพักผ่อนดีกว่า นี่แช่มแกหุงข้าวหุงปลาเรียบร้อยหรือยัง
หุงแล้วจ้ะคุณนาย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ แม่จันจะได้พักผ่อน ฉันกลับก่อนนะ
ขอบคุณคุณนายมากนะจ๊ะ
กลับก่อนนะ
ล
เด็กู
กๆสวัสดีคุณนายลูก
ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อุ้ย ไป
เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
ขอบใจพี่สุดมากนะจ๊ะ ไหนแม่ไม่หยุดดื้อกันหรือเปล่าลูก มานี่สิหมวย
ไม่นะฮะ
อยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กันฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องจากอยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักตลอดไป เกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอ เกิดชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน คนรักกันยายฟ้าดินถึงไม่เข้าใจ